0 87เพิ่ม3ลด90เพิ่ม5เพิ่มอีก5เพิ่มอีก4เพิ่มอีก5ลดอีก10ตอบ
9ค่ะ
เซต0เพิ่ม70เพิ่มอีก20ลด8ลดอีก8เพิ่มอีก6ตอบค่ะ
80
เซต0 73เพิ่ม3เพิ่ม4เพิ่ม2เพิ่ม3เพิ่ม2เพิ่ม1ตอบ
88
เซต0 47คูณ2ตอบ
90 94
เซต0 54คูณ3ตอบ
162
ไป